สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิววิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า L3408 ค่ะ คันนี้เครื่องเก็บปั๊มดีมากค่ะ ลูกค้าสวยมากค่ะ เป็นรถบ้านเดิมๆเลยค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะ เสียงเงียบมากค่ะ เสียงเฟืองท้ายแทบจะไม่ได้ยินเลยค่ะคันนี้สวยค่ะกำลังดี อุปกรณ์ก็จะได้ไปไม่ด้านหน้าผ่านทวนค่ะ เปิดราคาขายที่ 189,000 บาทค่ะ 189,000 บาทจะได้อุปกรณ์2ชิ้นค่ะ พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ฟรีทั้งคันค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบนะคะ ลูกค้าเล่มเอกสารครบค่ะ แต่ว่าสีเดิมๆก็สวยแล้วค่ะ สีเดิมสวยมาก เป็นเครื่องยนต์3สูบ 34 แรงม้าค่ะ เปิดราคาขายที่ 189,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นเล่มเอกสารครบค่ะ ส่งฟรีภายใน 300 กิโลเมตรแรกค่ะ แล้วก็ทางร้านเราพร้อมเก็บงานให้ลูกค้าฟรีค่ะ ไม่เก็บตังค์ลูกค้าเพิ่มนะคะ ทางร้านเราเช็คจุดรั่วซึมให้ฟรีค่ะ ลูกหมากลูกปืนซีลสี่ล้อค่ะ เช็คให้ค่ะ ลูกค้าท่านใดได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนี้ การแบบเต็มๆใบสบายเลยค่ะ สนใจรถไถค่ะ พิกัดร้านค่ะ ตั้งอยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะลูกค้า สนใจรถไถค่ะ 098-260-1158 ค่ะ หรือว่าลูกค้าไหนไม่สะดวกมาชมรถที่ร้านค่ะ จองรถไถออนไลน์ได้นะคะ ลูกค้าทางร้านเรายินดีจองออนไลน์ค่ะวิดีโอคอลมาหาแม่ค้าเลยเดี๋ยวแม่ค้า เปิดรถไถให้ดูค่ะวิดีโอคอลมาได้ค่ะทางร้านเรามีร้านจริงนะคะ มีหน้าร้านจริงค่ะ แล้วก็ซื้อขายจริงค่ะลูกค้า วิดีโอมาดูรถไถได้ค่ะ เฮีย เครื่องเกียร์ดีค่ะ สีเดิมก็สวยแล้วนะคะ ลูกค้ายางหลังใหม่ค่ะยางหน้าก็ใหม่ค่ะ เครื่องดีค่ะ ไม่มีอายนะคะเครื่องแกปั๊มดีค่ะคันนี้ ลูกค้าท่านใดได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ในราคา 189,000 บาทค่ะลูกค้าส่งฟรีภายใน 300 กิโลเมตรแรกค่ะทางร้านเราขายเงินสดนะคะ แล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ อันนี้ใบผ่านขี้เมามีนะคะ แต่ว่าแม่ค้ายังไม่ได้ใส่ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวคูโบต้า L3408 แค่เท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้า นี่ค่ะหน้าร้านเรานะคะ มีรถหลายรุ่นค่ะแวะชมได้นะคะ สวัสดีค่ะ